หญิงสาวแทบจะทุกคนคงจะเคยผ่านวัยเด็กมาด้วยความรักสวยรักงาม ไม่ว่าจะด้วยการขโมยลิปสติกของคุณแม่มาทา แล้วก็เผยอปากไว้กลัวว่าลิปสติกจะลบ บ้างเอา blush on มาทาจนแก้มแดงเป็นลูกตำลึง บ้างแอบเอารองเท้าส้นสูงคุณแม่มาใส่เดินเตาะแตะเตาะแตะด้วยจินตนาการจากการ์ตูนเจ้าหญิงแสนสวยในเทพนิยาย หรือตุ๊กตาบาร์บี้น่ารักน่ารัก มาวันนี้ผลิตภัณฑ์วาโก้นำแรงบันดาลใจดังกล่าว ย้อนเวลาเก็บความทรงจำที่สดใสในวัยเด็ก มาออกแบบเป็นชุดชั้นในดีไซน์เก๋ให้สาวๆได้ระลึกถึงความทรงจำเอากลับไปอมยิ้ม โดยการพัฒนาต่อยอดจากนวัตกรรมวาโก้มูดที่สามารถเลือก mix and match จัดคู่บราแต่ละข้างได้เองตามใจชอบ หรือจะเลือกมัสหน้ากากบางทรงที่สามารถใส่แทนเสื้อบางทรงได้อย่างน่ารักสดใส พร้อมทั้งนวัตกรรมพิเศษที่ช่วยให้เดินทรงสวยงามอย่างเป็นธรรมชาติ โดยที่มีความนุ่มนวลในการโอบอุ้มเต้าทรง เน้นร่องอกอวดเสน่ห์ท้าทายทุกสายตา รวมถึงบราไม่เสริมโครงที่เน้นใส่สบาย ไม่กดทับ แต่สามารถดันทรงสาวคับเล็กให้ดูสวยงามมีร่องอกได้ ผสานความพิเศษสุดกับดีไซน์ ที่เน้นความทันสมัยตอบสนองความต้องการของสาวๆ หลากหลายบุคลิก เมื่อวันที่ 7 ธันวาคม 2555 บริษัท ICC International จำกัดมหาชน โดยผลิตภัณฑ์วาโก้ ในฐานะผู้นำและผู้เชี่ยวชาญด้านชุดชั้นใน จัดงานเปิดตัวชุดชั้นในวาโก้ Mood Turn Back Your Mood บราวาโก้ที่มีดีไซน์น่ารักย้อนเวลาวัยใส ภายในงานจะมีการแสดง fashion show ชุดชั้นในภายใต้ทีมไอเดียพร้อม fashion show ชุด finale จากนักแสดงสาวน้อย ที่มีผลงานโด่งดังในวัยเด็ก โฟกัส จีระกุล พร้อมร่วมกิจกรรมพิเศษกับหนุ่มมาดเจ้าชายอย่างสมาร์ทกฤษดาพรเวโรจน์ที่จะมาเติมเต็มจินตนาการ สร้างสีสันให้สาวๆกระชุ่มกระชวยหัวใจ ณ พื้นที่เซ็นอีเวนต์อารีนาชั้น 1 ห้างสรรพสินค้าเซ็นแอทเซ็นทรัลเวิลด์